ทรงอย่างแบดแซดอย่างบ่อย
ทรงอย่าง bad sad อย่างบ่อยเธอไม่อินกับผู้ชาย bad boy ทรงอย่าง bad sad อย่างบ่อยเธอไม่รักฉันก็คงต้องปล่อย
จากคนช้ำประจำซอยกลายมาเป็นผู้ท้าชิงในตำแหน่งแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีในนามพรรคพลังประชารัฐแม้ลุงผู้นี้เขาจะไม่ได้มีสายเลือดเกาหลีเขาไม่ใช่ศิลปินค่าย YG แต่มีฉายาที่คนตั้งให้ว่าเดินอย่างเซฉายานี้ไม่ใช่ได้มาเพราะโชคช่วยแต่เพราะเดินเซบ่อยจนชาวบ้านต้องช่วยกันลุ้น นาทีนี้ประวิตรต้องคิดหนักที่ถูกประยุทธ์ทั้งถึงทั้งแย่งสสไปแล้วยังจะมาแย่งผลงานกันอีกประวิตรคิดจะเพิ่มเงินในบัตรประชารัฐลูกหาบประยุทธ์ออกมาเคลมทันควันนโยบายแจกเงินประชารัฐประยุทธ์เป็นคนต้นคิดเอากับเขาสิขืนให้สองปอลุยทัวปาดหน้ากันไปมาเสียเวลาประเทศเลือกตั้งครั้งหน้ากาหยุดสองลุงกาพิฆาตสองปออย่าให้สองลุงแกได้ไปต่อเลยครับ